Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอลุงจอนใช้เครื่องมือในการตัดไม้ค่ะ เรายังอยู่ที่เมืองเอเมโรรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลีย อยู่นะคะ
It's very hot. Very hot.
นี่ค่ะ Summer in Emerald Queensland Australia ค่ะ ฤดูร้อนที่เมืองเอเมโรรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลียค่ะ นี่ค่ะลุงจอนกำลังเอาเครื่อง
Not in the hole, see?
ตัด ไม้ค่ะ เลื่อยค่ะ ปรากฏว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องค่ะ ไอ้น็อตตัวนั้นค่ะ มันหลวม
Now that position, it's not, but I think this will be all right if
ในขณะที่ the temperature was thirty-nine Celsius degree อุณหภูมิตอนนั้นอยู่ที่
do it up to about here.
สามสิบเก้า องศาค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ จนเหงื่อไหลโชกเลยค่ะคุณลุงจรเอ่อทีสเขาไปทำงานค่ะ สุภลักษณ์และลุงจรก็อยู่บ้านค่ะ ลุงจรก็เตรียมตัดไม้เพื่อที่จะซ่อมแซมประตูรั้วหน้าบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ออกมาทำตอนเย็นค่ะ ตอนตอนบ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะอากาศร้อนมากค่ะ Repair the French gate ซ่อมแซมประตูรั้วให้กับทริสค่ะ ขณะที่ทริสเข้าไปทำงานค่ะ Trish went to work. We are home. เนี่ยค่ะ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เกือบจะ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วค่ะ ยังทำงานได้คล่องแคล่วค่ะ This gentleman nearly seventy-eight years old. He still work flexible body. ลุงจรปกติเขาก็จะทำงานมาตลอดค่ะ ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มค่ะ ตอนนี้อายุจะ เจ็ดสิบแปด ปีเขาก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ซ่อมรายการต่างๆในบ้านค่ะ ไม่ต้องเสียเงินจ้างช่างเลยค่ะ ส่วนมากลุงจรจะแก้ไขซ่อมแซมได้ด้วยตนเองค่ะ ขอฝากคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่ยังอยู่ที่เมืองเอเมโรรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลียค่ะ นี่ค่ะ Trish เขาก็อนุญาตให้สุภลักษณ์ใช้รถยนต์ในขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานค่ะ ก็ thank you so much Trish for your kindness and supporting us. Love you so much Trish. ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ